ป่านขนมานะคะทั้งฝั่ง counter brand หรือว่าจะเป็นในกลุ่มของเวชสำอาง ราคาก็คือระดับที่แบบชน counter brand ได้เลยตัวดังมากๆไม่มีใครไม่รู้จักเขาแน่นอน ขายดีติดต่อกันมาหลายปีมากๆแล้วพอทาไปแล้วแบบกลิ่นเหมือนมีใครมา burn ยางใส่หน้า คือเขารู้สึกว่าของเขาดีอยู่แล้ว ตัวเด็ดอยู่แล้วเขาแล้วแบบว่าคิวได้หมดอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยใส่แค่เนี้ยแต่เห็นผล สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับปั่นและ Make It Luxy รีวิว Beauty สาย Luxury ตามหลักวิทยาศาสตร์ค่ะ หลังจากที่เราพูดถึงกันแดดไปนะคะ ได้รับกระแสคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยหลากหลายมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่ากระแสตอบรับที่ดีนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยพูดประเด็นถัดมาจากแดด นั่นก็คือในเรื่องของจุดด่างดำฝ้ากระต่างๆ มีสาเหตุหลักๆเลยนั่นก็คือแสงแดดและรังสี ยู วี นั่นเองนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะทากันแดดมาแบบหนามากๆแล้วเนี่ยแต่เราก็ยังหนีไม่พ้นปัญหาตรงนี้ไปได้ค่ะ เราก็เลยนะคะจะต้องมีตัวช่วยเป็น item อย่างพวก anti pigmentation ต่างๆ ในการที่จะช่วยบรรเทาปัญหาตรงนี้นะคะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยพวกผลิตภัณฑ์ต่างๆนะเขาก็มีการใส่ whitening agent หลายๆสารเข้ามาประกอบกันนะคะ เพื่อช่วยในการบล็อกเม็ดสีได้หลายๆกลไกนะคะ เพื่อคาดหวังประสิทธิภาพที่ดีขึ้น ต้องเกริ่นในเรื่องของกลไกการลดเม็ดสีสักนิดนึงนะคะ หลักๆเลยเนี่ยเราเนี่ยสามารถบล็อกได้ตั้งแต่การคุมกำเนิดตัว tyrosinase นะคะ หรือว่าการยับยั้ง tyrosinase transcription นะคะ หรือว่าเราจะไปยับยั้งที่การทำงานของเอนไซม์ tyrosinase ซึ่งตัวเนี้ยก็เรียกได้ว่าเป็นเอนไซม์สำคัญนะคะ ในการสร้างเม็ดสีนะ เรียกว่าเป็น rate limiting step เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยสารหลายๆตัวเนี่ยก็เข้ามาจัดการในจุดจุดนี้ หรือว่าเราจะไปยับยั้งการขนส่งเมลาโนโซมนะคะ ซึ่งเมลาโนโซมเนี่ยก็คือจะเป็นถุงที่ห่อหุ้มตัวเมลานินไว้นะคะ แล้วก็นำส่งขึ้นไปยังผิวชั้นบนนะคะ เราก็ยับยั้งนะคะ บล็อกการเดินทางของเขาเอาไว้นั่นเอง หรือสุดท้ายปลายเหตุสุดๆนะคะ นั่นก็คือการกระตุ้นการผลัดเซลล์ผิวค่ะ ก็ทำให้ผิวของเราเนี่ยมีการหลุดลอกพวกแบบผิวชั้นบนที่เป็นแบบมีจุดด่างดำกระดำกระด่างแบบนี้หลุดออกไปเร็วขึ้นนะคะ ก็ให้ผิวใหม่ที่ดูกระจ่างใสขึ้นนั่นเองค่ะ จริงๆเขายังมีอีกหลาย way มากๆนะในการที่จะบล็อกเม็ดสีนะ แต่ว่าเรารู้หลักๆคร่าวๆไว้ประมาณนี้เพื่อที่จะเข้าใจเวลาที่เรารีวิวในแต่ละตัวของวันนี้นะคะ เพราะว่าปานขนมานะคะ ทั้งฝั่ง counter brand มีงานวิจัยแบบจุกๆ หรือว่าจะเป็นในกลุ่มของเวชสำอางอ่าวันนี้เรามีเวชสำอางที่แบบว่าราคาก็คือระดับที่แบบชน counter brand ได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะได้มารู้จักกันทั้งในเรื่องของกลไก แล้วก็งานวิจัยแบบแน่นมากๆวันนี้ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะว่ามีตัวไหนติดโผบ้าง มาดูกันที่ตัวแรกค่ะ เป็น Lancome Renergie H C F Triple Serum ห้าสิบมิลลิลิตร ราคาอยู่ที่ ห้าพั พันสี่ร้อย บาท เซรั่มตัวนี้นะคะป่านเคยพูดถึงไปแล้วนะคะในคลิปที่เป็น favorite serum นะคะ ชื่อของเขาค่ะ H C F นะคะ เป็นการย่อสารที่เรียกว่าเป็นฮีโร่นะคะในตัว product นี้อยู่แล้วนะคือ H ก็คือ hyaluronic acid C คือ VitaminC แล้วก็ F คือ ferulic acid แต่เนื่องจากคลิปนี้เป็นคลิปเกี่ยวกับ anti pigment นะคะ เราก็จะพูดในตัวที่ออกฤทธิ์ในการลดเม็ดสีเป็นหลักนะ อย่างตัวแรกเลยก็คือ C ตัว VitaminC ของเขานะคะ เป็นอนุพันธ์ที่มีความเสถียรนะคะ ที่ชื่อว่า Thioethyl ascorbic acid ซึ่งอนุพันธ์นี้นะคะสามารถถูก metabolize นะคะ ได้เป็นตัว pure VitaminC ถึง แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ก็คือถือว่าเป็นสัดส่วนที่เยอะมากๆนะคะ ตัว VitaminC เองนะคะก็สามารถทำในเรื่องของการยับยั้ง tyrosinase transcription นะคะ แล้วก็ยับยั้งการทำงานของ tyrosinase ได้ นอกจากนี้นะคะเขายังมีตัว ferulic acid ตัว ferulic acid เองเนี่ยช่วยในการยับยั้ง tyrosinase transcription เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็เวลาที่ ferulic acid อยู่ร่วมกันกับ C แล้วก็ E เนี่ยมันจะช่วยในการปกป้องผิวนะคะจากรังสี ยู วี ได้ดีขึ้น ซึ่ง Lancome นี้นะคะก็มีทั้งสองตัวเลยแล้วก็คือ C และก็ E และเขายังมีอีกตัวหนึ่งนะคะนั่นก็คือ Niacinamide ตัว Niacinamide เนี่ยทำหน้าที่ในการยับยั้งการขนส่งเมลาโนโซมขึ้นไปบนผิวชั้นบนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นกลไกอีกกลไกหนึ่งในการที่จะช่วยลดเม็ดสี ซึ่งโดยปกติแล้ว Niacinamide เนี่ยเขาจะใช้อยู่ที่ประมาณ สองถึงห้าเปอร์เซ็นต์นะคะในแง่ของ whitening แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเขาก็ไม่ได้บอกตัวปริมาณมา แต่ดูจาก ingredient list แล้วเนี่ย Niacinamide ก็อยู่ในลำดับต้นๆ เชื่อได้ว่าน่าจะใส่มาในปริมาณที่เยอะพอสมควร อีกตัวหนึ่งนะคะที่ออกฤทธิ์ยับยั้งตัว tyrosinase ได้ มีชื่อว่า phenylethylresorcinol เป็นสารสกัดจากสนนะคะ ตัวนี้เนี่ยช่วยยับยั้งเม็ดสีแล้วยังช่วยในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระที่ดีมากๆอีกด้วย ตัวเซรั่มนะคะเขาจะแยกกันอยู่นะคะ H C F อยู่กันคนละขานะคะ เวลากดออกมาเนี่ยก็จะมีสามเนื้อที่เราจะต้องวนนะคะ เพื่อที่จะผสมตัวเนื้อของเขาให้เข้ากันก่อน เขาก็จะมีลักษณะเป็นเนื้อครีมเบาๆ สามารถซึมซาบได้ง่าย เกลี่ยได้ง่าย มีกลิ่นหอมเบาๆแบบตามจริต Lancome นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีน้ำหอมนะคะ แล้วก็มีแอลกอฮอล์นอกจากนี้ยังมีตัวไมค่าแล้วก็เป็นตัวทิเทเนียมไดออกไซด์ที่จะช่วยปรับผิวของเราเนี่ยให้สว่างขึ้นหนึ่ง step ทันทีเลยหลังทาในระยะยาวนะคะ ตัวนี้เนี่ยให้ในเรื่องของความชุ่มชื้นที่ดีเลย ก็คือเขามี hyaluronic acid อย่างที่บอกไปในเรื่องของความกระจ่างใสนะคะ ตัวนี้ทำได้ดีทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยดู bright ขึ้นในระยะยาวได้ด้วยค่ะ ตัวต่อมาค่ะเป็นตัวดังมากๆ ไม่มีใครไม่รู้จักเขาแน่นอน นั่นก็คือ Kiehl's Clearly Corrective Dark Spot Solution ตัวนี้ ห้าสิบมิลลิลิตร ราคาอยู่ที่ สี่พันสองร้อย บาท จริงเราใช้หมดไปหลายขวดแล้วนะนี่เปิดขวดใหม่ ตัวนี้อย่างที่บอกไปไม่มีใครไม่รู้จักเขานะคะ เพราะว่าเขาเป็นตัวที่ขายดีติดต่อกันของ Kiehl's เนี่ยมาหลายปี มากๆแล้ว ตัวที่เป็นสารสำคัญหลักของเขาเลยก็คืออนุพันธ์VitaminC ที่ชื่อว่า Activated C ก็คือตัวเดียวกันกับตัวอนุพันธ์VitaminC ที่อยู่ใน Lancome ที่เราพูดไปนะคะ นั่นก็คือ Thioethyl Ascorbic Acid นั่นเอง นอกจากนี้นะคะเขายังเสริมด้วยตัวที่ชื่อว่า Prosilane Prosilane เนี่ยเป็นสารลิขสิทธิ์ที่คิดค้นโดย L'Oreal นะคะ ตัว Kiehl's เองเนี่ยเขาก็อยู่ under L'Oreal Lux นะคะ ตัวนี้เนี่ยในการที่จะช่วยเรื่องของความชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็ในเรื่องของริ้วรอยต่างๆเนี่ยก็จะลดเลือนไป นอกจากนี้นะคะยังมีตัว Salicylic Acid ค่ะ ที่ช่วยในการกระตุ้นการผลัดเซลล์ผิว ลดการอุดตัน ตัวนี้เนี่ยโอเค ฟังแล้วอาจจะดูเหมือนเป็นกรดนะ แต่ว่าจากที่ดูแล้วเนี่ยเขาก็ไม่ได้ใส่ลงมาในปริมาณที่เยอะมากนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใช้ไปแล้วก็ไม่ระคายเคืองส่วนตัวนะ ในสูตรนะคะมีแอลกอฮอล์เป็นส่วนประกอบนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเนื้อของเขาเนี่ยสามารถซึมได้ไวมากนะคะ เป็นเนื้อเซรั่มเหลวๆเกลี่ยง่ายซึมไว ในสูตรนี้เองเนี่ยก็จะมีสารแต่งกลิ่นอย่าง linalool นะคะ แล้วก็ตัว lavender oil กลิ่นเขาก็อ่อนๆนะ ไม่ค่อยได้กลิ่นเท่าไหร่จะแบบกลิ่นติดเปรี้ยวนิดๆอะไรเงี้ย แต่โดยรวมแล้วก็ไม่ค่อยได้กลิ่นมากนะ เวลาใช้ไปแล้วเรารู้สึกถึงในเรื่องของที่เด่นมากๆเลยอะคือจุดด่างดำพวกรอยสิวแบบเนี้ยจางได้แบบไวมากๆนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดแบบเออหน้า bright อะไรเงี้ยเราว่าเราว่าเฉยๆแล้ว Lancome อาจจะทำได้ดีกว่า ถ้าเป็นจุดแบบที่มีมานานแล้วอะไรเงี้ยแบบกระหรืออะไรเงี้ยอ่ะอันนั้นอาจจะแบบเฉยๆเหมือนกันเน้นไปเรื่องของรอยสิวมากกว่า ตัวต่อมาไปในกลุ่มของเวชสำอางกันบ้างค่ะ ตัวนี้เป็น Mesoestetic melan tran ทรี เอ็กซ์ Gel Cream ปริมาณ ห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ ราคาอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ตัวสารสำคัญนะคะ เขาใส่มาเยอะมากๆเลย หลายๆตัวหลายๆกลไก มีการเปิดเผยเปอร์เซ็นต์ความเข้มข้นให้ทราบด้วยนะ ตัวแรกเลยคือ Tranexamic Acid สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ Tranexamic Acid เองเนี่ยเป็นอะไรที่เราทราบกันมาดีอยู่แล้วนะคะ ในเรื่องของการรักษาฝ้า กลไกในการลดเม็ดสีของเขาเนี่ยคือการยับยั้งการสื่อสารภายในเซลล์ ซึ่งไม่ทับลายใครเลยที่เป็นพวกกลุ่ม whitening ที่มีใช้ในเครื่องสำอาง ตัวนี้เนี่ยในงานวิจัยนะคะเขาก็มีการใช้ในเรื่องของการลดฝ้าอยู่ที่ประมาณ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ตรงกับปริมาณที่ผลิตภัณฑ์ให้มาค่ะ ตัวถัดมาเป็น Niacinamide นะคะ ตัวนี้ใส่มา สามเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันนะ เมื่อกี้เราพูดไปแล้วว่า Niacinamide อยู่ที่ สองถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นั้นเรื่องของการลดเม็ดสีต่างๆ ความที่ตัวนี้เขาพูดเมลานะต่างๆเนี่ยนะ คือเราก็คาดหวังในเรื่องของฝ้า ซึ่งปกติแล้วฝ้าเนี่ย Niacinamide จะมีงานวิจัยในเรื่องของการรักษาฝ้าก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้นะคะจะมี Tyrosinase Control Complex ซึ่งเป็นสารประกอบรวมๆหลายๆตัวด้วยกันนะมาใน สองเปอร์เซ็นต์ แต่เป็น สองเปอร์เซ็นต์ ที่รวมๆหลายๆตัวนะ ไม่ได้แจกแจงว่าแต่ละตัวมีเท่าไหร่ ตัวที่อยู่ใน complex นี้นะคะ ตัวแรกก็คือ Kojic Acid Kojic Acid เนี่ยเป็นสารที่ยับยั้งตัว Tyrosinase ที่ค่อนข้าง potent แล้วก็การใช้เนี่ยมาอย่างยาวนานนะ ซึ่งปกติในแง่ของฝ้าเนี่ยก็จะใช้อยู่ที่ประมาณ หนึ่ง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตัวถัดมานะคะ ชื่อว่า Acetyl Glycyl Beta Alanine สารที่ออกฤทธิ์ได้หลายกลไกมากๆ ตั้งแต่ยับยั้งนะคะ การแสดงออกของยีนที่ผลิตเอนไซม์ที่ช่วยในการสร้างเม็ดสี แล้วก็ยับยั้งการขนส่งตัวเมลาโนโซม ใส่มาตัวเดียวก็คือออกฤทธิ์ได้หลายกลไกนะคะ แต่ว่าสิ่งที่พูดมาเนี่ยเรายังไม่เห็นในเรื่องของงานวิจัยทางคลินิกที่มีการตีพิมพ์ออกมานะ เราจะมีเห็นการศึกษาจากบริษัท Raw Material นะคะ ก็ในเรื่องของการรักษาฝ้าเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ สำหรับตัวนี้ อีกตัวก็คือ Tyrosinase Control Peptide นะคะ ตัวนี้เนี่ยยังไม่มีข้อมูลอะไรเลยนะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นข้อมูลจาก Raw Mat มากกว่านะคะ ว่าตัวนี้สามารถช่วยลดกระแดดได้อะไรแบบนี้ ยังไม่มีรายละเอียดมากกว่านี้ จริงๆ มันมีจาก Raw Mat อย่างเดียว นอกจากนี้นะคะ เขายังมี หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ Hydroxy Acid นะคะ ก็คือกลุ่มที่ช่วยในการกระตุ้นการผลัดเซลล์ผิว Lactic Acid นะคะ ที่เป็น เอ เอช เอ แล้วก็ Salicylic Acid นะคะ ที่เป็นกลุ่ม บี เอช เอ นะคะ ช่วยในการกระตุ้นให้ผิวเราเนี่ยผลัดออกไป แล้วก็แสดงถึงผิวใหม่ที่มีความกระจ่างใสมากขึ้น ดูแล้วเนี่ยก็ถือว่ามีหลากหลายกลไกนะ แล้วก็ใส่ลงมาในปริมาณที่คาดหวังผลได้ ก็คือถือว่าเป็น Product ที่น่าสนใจมากๆ ขอแบบด้อยกว่าเพื่อนๆที่วันนี้เรามาเล่านิดนึงนะ คือถึงแม้ว่าเมื่อกี้เราไม่ได้พูดถึงนะอย่าง Kiehl's อย่าง Lancome เองเนี่ยเขาก็มีการศึกษานะคะในอาสาสมัครอะไรเงี้ยว่าผลลัพธ์ออกมาเป็นยังไง ถึงแม้ว่าจะเป็นการศึกษาภายในบ้านเขานะในสถาบันของเขาเองนะคะ แต่ว่าตัวเนี้ยเขาไม่ได้พูดถึงในเรื่องของการทำการศึกษาในอาสาสมัครเลย ตัวเนื้อของเขานะคะก็จะเป็นเนื้อเจลครีมกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ ก็มีการใส่พวกแต่งกลิ่นเข้าไปนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ทาไปแล้วเนี่ยก็ไม่เหนอะนะ ถึงเขาจะมีพวกกรดอะไรเงี้ยใส่เข้าไปไม่รู้สึกว่าระคายเคือง พอใช้ไปแล้วเนี่ยเราก็จะรู้สึกถึงหน้าที่มีความ bright มากขึ้นนะคะ จุดด่างดำดูจางลง อันนี้เห็นชัด อีกอย่างหนึ่งที่เห็นชัดมากๆเลยคือตั้งแต่แรกๆที่เราใช้เลยก็คือผิวหน้าเนี่ยมันจะมีความนุ่มอ่ะ ผิวมันจะดูเนียนแล้วก็มีความนุ่มมากขึ้น ซึ่งตรงเนี้ยก็เข้าใจว่าในเรื่องของการใส่พวกตัวผลัดเซลล์อะไรเงี้ยเข้ามานะก็จะช่วยตรงนี้ได้ ตัวต่อมาค่ะเป็น Eucerin Spotless Brightening Sebum Control Crystal Booster Serum ปริมาณ สามสิบมิลลิลิตร นะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท เราพูดถึงผลิตภัณฑ์ตัวอื่นๆเนี่ยเราบอกว่าเขามีสารสำคัญหลายๆตัวมาประกอบกันเพื่อที่จะออกฤทธิ์หลายๆกลไกใช่ปะแต่กับ Eucerin อ่ะเขามีสารสำคัญตัวเดียวเลยคือ Thiamidol คือเขารู้สึกว่าของเขาดีอยู่แล้ว ตัวเด็ดอยู่แล้วเขาแล้วแบบว่าคิวคิวได้หมดอยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องใส่มาเยอะ เพราะว่าเขาเนี่ยสามารถยืนยันประสิทธิภาพด้วยงานวิจัยที่แบบตีพิมพ์ลงในวารสารทางวิชาการแบบเยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการรักษา age spot melasma รอยดำจากสิว หรือว่าการป้องกันการเกิดจุดด่างดำที่กระตุ้นโดยรังสี ยู วี คือพวกเนี้ยตีพิมพ์หมดเลย แล้วหลายๆงานวิจัยอะทำในคนไทยด้วยนะ ก็คือแบบว่าไม่มีอะไรจะน่าเชื่อถือไปกว่านี้อีกแล้ว ซึ่งตัวนี้นะคะเขาเป็น competitive ของตัว tyrosinase ยับยั้งไม่ให้ตัว tyrosinase ทำงานได้ แล้วเรียกได้ว่าเป็นตัวที่ potent มากๆ เขามีการแบบเอาไป ทดสอบเปรียบเทียบกับ whitening agent ใดๆในโลกเนี่ยแบบไม่รู้กี่สารเยอะมากๆอ่ะก็คือเขาคือตัวที่ออกฤทธิ์ได้แรงที่สุดในงานศึกษาที่เป็นงานศึกษาทางการศึกษาทางคลินิกแล้วนะเขาก็ใช้เปอร์เซ็นต์ที่น้อยมากๆแบบ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แบบเนี้ยใส่แค่เนี้ยแต่เห็นผล เนื่องจาก Thiamidol ของ Eucerin เนี่ยหลายตัวมากนะคะมีเป็นซีรีส์จะไปเหมาว่าตัวที่เอามาพูดถึงเนี่ยทำได้ทุกอย่างก็อาจจะเกินไปนิดนึงนะแต่ว่าเท่าที่ดูจากงานวิจัยนะคะคิดว่าตัวเนี้ยน่าจะตรงกับตัวที่เอาไปทำเรื่อง พี ไอ เอช Post Inflammatory Hyperpigmentation มากที่สุดนะคะเพราะนั้นก็คือช่วยเรื่องรอยสิวเนี่ยก็จะเป็นตัวเนี้ยเปรียบเทียบกันกับไม่ได้ทาเนี่ยก็จะเห็นผลที่ดีกว่าอย่างมีนัยสำคัญตั้งแต่สองสัปดาห์ตัวเนื้อของเขานะคะจะเป็นเนื้อเจลเนื้อจะมีความเบาแล้วก็สามารถซึมซับได้ง่ายมีแอลกอฮอล์อยู่ในสูตรนะคะจะมีกลิ่นแบบกลิ่น Eucerin ถ้าใครใช้ Eucerin เยอะๆอะไรเงี้ยก็จะนึกออกว่ากลิ่น Eucerin คืออะไรนะคะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะเป็นสูตรที่เป็น sebum control นะคะเพราะฉะนั้นทาไปแล้วเนี่ยก็จะไม่มีความมันหรือว่าความเหนอะทิ้งไว้เวลาเราใช้ไปแล้วเนี่ยประมาณสักสองสัปดาห์ก็จะเห็นถึงความกระจ่างใสที่มากขึ้นรอยด่างดำจุดด่างดำต่างๆเนี่ยจางลงได้แบบชัดเจนตัวต่อมาค่ะเป็นตัวของ Alphascience Mela Bright C Plus Serum สามสิบมิลลิลิตร นะคะราคาอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ตัวสูตรของเขานะคะเป็นสูตรที่จดสิทธิบัตรนะคะที่มีการใช้ Stabilized Cysteamine ในการลดเม็ดสีต่างๆตัวสูตรนี้มันอาจจะไม่ได้มีการตีพิมพ์บนวารสารนะคะแต่ว่ามีแพทย์ท่านหนึ่งนะคะทำการศึกษาไว้นะคะแล้วก็เผยแพร่นะคะตัวผลการศึกษาเนี้ยไว้ในงาน เอ เอ็ม ดับเบิลยู ซี ปี สองพันยี่สิบสาม นะคะงาน เอ เอ็ม ดับเบิลยู ซี เนี่ยจะเป็นงานประชุมวิชาการของแบบแพทย์ผิวหนังอะไรเงี้ยนะคะระดับโลกเลยโดยการศึกษานะคะเขาจะเปรียบเทียบนะคะหน้าสองฝั่งหน้าข้างหนึ่งเนี่ยใช้ตัว Alphascience เนี่ยเนาะและอีกข้างหนึ่งเนี่ยก็จะใช้เป็น สี่เปอร์เซ็นต์ ไฮโดรควิโนนซึ่งเป็น gold standard ในการรักษาฝ้าเปรียบเทียบกันนะคะใช้เป็นเวลาสองเดือนก็จะพบว่าทั้งสองข้างเนี่ยฝ้าเนี่ยมีการลดเลือนนะคะเรียกได้ว่าประสิทธิภาพเนี่ยเท่าเทียมกันเลยและที่สำคัญคือความปลอดภัยนะคะตัวเนี้ยไม่มีใครเจอ side effect เลยค่ะสารสำคัญของตัวนี้นะคะนั่นก็คือ cysteamine อย่างที่บอกไปเป็น stable cysteamine มาในปริมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้เนี่ยออกฤทธิ์นะคะในการยับยั้งเอนไซม์ hyaluronidase peroxidase และก็เพิ่มระดับกลูตาไทโอนในเซลล์ได้ด้วยตัว cysteamine นะคะมีงานวิจัยที่ตีพิมพ์เปรียบเทียบกับตัวไฮโดรควิโนนเนี่ยนะคะเขาก็เคยชนะมาแล้วแต่ในงานวิจัยเนี่ยใช้ cysteamine ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ของเขาอะใช้แค่ สามเปอร์เซ็นต์ เอ้าทำไมเขามีเหตุผลเพราะว่าเขามีเทคโนโลยีที่ชื่อว่า next gen เทคโนโลยีนะคะจะเป็นเทคโนโลยีที่ช่วยในการรักษาคุณภาพของตัวสารสำคัญไว้ไม่ให้สลายตัวเพราะเขาบอกว่าตัวอื่นๆน่ะทั่วไปอ่ะเปิดออกมา cysteamine สลายไปละครึ่งหนึ่งแต่ของเขาไม่จำเป็นเพราะว่าเขามีการพิสูจน์แล้วว่าเปิดออกมาอยู่เหมือนเดิมเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นใส่ส สามเปอร์เซ็นต์ ก็เพียงพอจ้ะ นอกจากนี้นะคะยังมีตัว หนึ่งเปอร์เซ็นต์ phytic acid นะคะ ตัวนี้ก็เป็น antioxidant นะคะ แล้วก็เคยมีงานวิจัยร่วมกับการใช้ VitaminC นะคะ ในเรื่องของการลดเม็ดสีนะ แต่ว่าในงานวิจัยตัวนั้นเนี่ยก็อาจจะใช้ปริมาณที่เยอะกว่านี้นิดนึง นอกจากนี้นะคะก็ยังมีตัว acetyl glycyl beta alanine นะคะ เป็นเพปไทด์ที่ออกฤทธิ์ยับยั้งการเกิดเม็ดสีได้หลายๆกลไกเมื่อกี้ที่เราพูดไปใน Mesoestetic แล้ว สุดท้ายเลยค่ะ สารสกัดจากใบแปะก๊วยนะคะ Ginkgo biloba ตัวนี้ก็เป็น antioxidant ให้ฤทธิ์ดีเนาะแล้วก็ยังช่วยปรับปรุงในเรื่องของ skin texture ฟื้นฟูผิวของเราเนี่ยให้ดูแบบอ่อนเยาว์ขึ้นเด็กขึ้นนะคะ แล้วก็ยังมีฤทธิ์ในเรื่องของการยับยั้ง tyrosinase ได้เหมือนกันค่ะ เซรั่มนะทาลงไปแล้วเนี่ยมันจะมีความลื่นๆมันๆนะคะ ด้วย base ของเขาเนี่ยจะเป็นตัว propylene glycol ถูกออกแบบมานะคะ เพื่อที่จะลดปริมาณน้ำในสูตร เพื่อให้ตัวสารสำคัญเนี่ยเขาอยู่ได้แบบอย่างคงตัวเนาะตัวนี้เนี่ยไม่มีน้ำหอมนะคะ แล้วก็ไม่มีแอลกอฮอล์มันก็แอบจะซึมยากกว่าเพื่อนนิดนึงนะถ้าเทียบกันแล้ว แล้วก็กลิ่น กลิ่นเหมือนวิตามินเด็กที่แบบวิตามินไซรัปตอนที่ยังไม่ได้ทาแล้วพอทาไปแล้วแบบกลิ่นเหมือนมีใครมา burn ยางใส่หน้า คือเชื่อแล้วว่ามีวิตามินเยอะจริง อ่ะแล้วตัวนี้ก็ไม่มีสารกันเสียด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใช้ไปนานๆแล้วก็สังเกตว่าสีของเขาเนี่ยมีความเข้มมากขึ้นนะคะ แล้วก็ถ้าเราไปสังเกตดูฉลากดีๆก็คือเปิดใช้แล้วใช้ได้ไม่เกิน สาม เดือนเท่านั้นนะคะ ด้วยความที่เราเองไม่ไม่ได้มีฝ้านะคะ ก็อาจจะมีกระนิดๆหน่อยๆนะคะ แต่ว่ากระก็ก็ดูแอบจะดูยากนิดนึงนะก็ก็เหมือนจะจางลงนะ แต่ว่าที่เห็นชัดๆเนี่ยก็อาจจะเป็นพวกในกลุ่มของรอยดำมากกว่าที่เห็นชัด แล้วก็ช่วยในเรื่องของ skin texture อย่างที่บอกไปก็คือ skin texture มันดีขึ้นและที่สำคัญเลยคือถึงแม้ว่าเขาจะใส่ VitaminC มาในปริมาณที่สูงนะ แต่ว่าส่วนตัวไม่ไม่มีอาการระคายเคืองนะ ตัวนี้เนี่ยจริงๆแล้วก็คือค่อนข้างเป็นมิตรกับคนที่ผิวแพ้ง่ายเนาะไม่มีน้ำหอมไม่มีแอลกอฮอล์แล้วก็ไม่มีสารกันเสียแต่ว่าเนี่ยแหละเรื่องกลิ่นนิดนึงต้องสู้หน่อยตัวสุดท้ายแล้วนะคะ ตัวนี้ชื่อว่า Neoretin Dischrome Control Ultra Emulsion สามสิบมิลลิลิตร นะคะ ราคาจะอยู่ประมาณ สองพันแปดร้อย บาท หลายคนอาจจะสงสัยว่าไอ้นี่แบรนด์อะไร น่าจะคุ้นกับตัว Heliocare ที่เป็นกันแดดนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขามาจากบ้านเดียวกันนะคะ บริษัทเดียวกันนะคะ ตัวนี้นะคะเขาชูในเรื่องของ Retin Sphere Technology การผสานอนุพันธ์ของตัว Retinoid ไว้นะคะ ด้วยกันระบบขนส่งอะที่สามารถนำส่งสารเนี่ยเข้าไปในสู่ผิวในชั้นลึกมากยิ่งขึ้นนะคะสองตัวมีอะไรนะคะ ตัวแรกคือ retinol นะคะ retinol เนี่ยมาในความเข้มข้น ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ตัวหนึ่งก็คือตัว hydroxypinacolone retinoate นะคะ ตัวนี้มาในปริมาณ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เขามาอยู่ในตัว Retin Sphere แล้วเนี่ย นอกจากทำให้การนำส่งอะทำได้ลึกขึ้นนะ มันก็จะช่วยลดการระคายเคืองนะคะ แล้วก็ไม่ทำให้ผิวไวต่อแสง ซึ่งทั้งสองตัวนี้เนาะในอนุพันธ์ตัว retinoid เนี่ยก็แน่นอนแหละเขาช่วยในเรื่องของการกระตุ้นการผลัดเซลล์ผิวตามธรรมชาติ ยังช่วยยับยั้งการขนส่งตัวเมลาโนโซม และช่วยในการเพิ่มการซึมผ่านของสารสำคัญอื่นๆ ผ่านตัวชั้น stratum corneum ของผิวหนังเราได้ ตัวนี้นะคะยังมี ส องเปอร์เซ็นต์ N-acetyl glucosamine นะคะ เขาเนี่ยทำหน้าที่ในการยับยั้ง inactive protyrosinase นะคะ การเปลี่ยนแปลงจากตัว inactive เนี่ยให้กลายเป็นตัว active tyrosinase นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะไม่มีตัว enzyme tyrosinase ในการทำงาน งานวิจัยนะคะที่ตีพิมพ์ในเรื่องของการลด hyperpigmentation นะคะด้วยเปอร์เซ็นต์เท่านี้เลย แล้วก็ยังมีตัว hexyl resorcinol นะคะ ตัวนี้ปริมาณ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ออกฤทธิ์ในการยับยั้ง tyrosinase อันนี้ก็มีงานวิจัยเหมือนกัน แต่ว่าในงานวิจัยเนี่ยจะเป็นเรื่องของการยับยั้งฝ้านะคะ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้นะคะก็ยังมี tranexamic acid นะคะ สองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Niacinamide สี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งเป็นความเข้มข้นตามงานวิจัยในเรื่องของการรักษาฝ้าเป๊ะเลย อีกตัวหนึ่งที่ไม่เหมือนใครนะคะ ชื่อว่า Edafense ตัวนี้เนี่ยเป็น patented anti pollution ได้จากการสกัดหญ้าขนแอนตาร์กติกนะคะ ก็ช่วยในเรื่องของการปกป้องผิวจากมลภาวะจาก environmental stress ต่างๆ จริงๆแล้วเนี่ยพวกนี้เนี่ยก็เป็นสาเหตุของจุดด่างดำอีกอย่างหนึ่งเหมือนกัน ดูจากสารสำคัญต่างๆเนี่ยแล้วก็ปริมาณเนี่ยดูเข้าท่าเข้าทีมากๆเลยนะ ถึงแม้ว่าเราอาจจะแอบติดเรตินอลนิดนึงนะ เพราะเราก็ไม่ค่อยเห็นตัวที่แบบว่าเน้นเรื่องเม็ดสีแล้วแบบเรตินอลมาชูอะไรอย่างเงี้ย แต่สิ่งที่แบบว่า peak สุดๆเลย ก็คือเขามีงานวิจัยเป็นของตัวเอง คือไม่ได้มีแบบอ้าวใครก็วิจัยเปล่าไม่ใช่ อันนี้คือเป็นงานวิจัยที่ตีพิมพ์ลงใน Journal of Cosmetic Dermatology ด้วยชื่อผลิตภัณฑ์เขาแบบเป๊ะๆนะคะ เขาจะมี สอง ตัวนะ จะมีตัวนี้แล้วก็จะมีตัว Booster Fluid ของเขาอีกตัวหนึ่งนะคะ ใช้ควบคู่กัน สอง ตัว แล้วก็ทำในเรื่องของการรักษาฝ้าให้ประสิทธิภาพที่เหมือนกับการใช้ไฮโดรควิโนน ก่อนใช้นะคะ เราจะต้องมีการเขย่าขวดนิดนึงนะคะ ตัวเนื้อของเขาเนี่ยจะเป็นเนื้อเจลที่เป็นสีส้มๆ ด้วยความที่เขา base เป็นซิลิโคนนะ เวลาทาเนี่ยมันจะเกลี่ยง่าย แล้วก็แบบให้เป็นแบบ dry touch finish ทาลงไปแล้วนะ เราจะได้กลิ่นของเขา กลิ่นเขาเด่นมาก คือกลิ่นมันหอมมาก แต่แบบบอกไม่ถูกว่ากลิ่นอะไร กลิ่นหอม แต่มันมีความโบราณโบราณนิดนึง นึกไม่ออกนะ ส่วนตัวชอบนะกลิ่นนี้นะคะ ในแง่ของประสิทธิภาพนะคะ ต้องบอกตามตรงว่าตัวเนี้ยเราเองอาจจะไม่ได้ใช้เองนะคะ ก็คือให้คุณแม่ใช้นะ เพราะว่าส่วนตัวก็ไม่ได้แบบมีพวกกระที่แบบฝังลึกอะไรแบบนั้นมากมายนะ ก็เลยให้คุณแม่ใช้นะคะ คุณแม่ก็บอกว่าในเรื่องของการที่จะลดเลือนจุดด่างดำหรือว่าพวกกระอะไรเงี้ยสามารถทำได้ดีแบบเห็นผลนะ ถึงแม้ว่าอันนี้เราใช้แค่ตัวเดียวเนอะในงานวิจัยเขาจะใช้สองตัวควบคู่กัน มันช่วยให้เรื่องของสีผิวอะมีความสม่ำเสมอมากยิ่งขึ้น แล้วก็ตัวผิวอะมีความเนียนขึ้น คือ skin texture ดีขึ้นด้วยนะคะ เพราะว่าตัวนี้เขามีกลุ่มเรตินอลเนอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของพวกแบบชะลอความแก่ริ้วรอยอะไรเงี้ยเขาทำได้ดีด้วยอยู่แล้ว ตัวนี้ต้องแอบบอกว่าแบบอาจจะหาซื้อยากนิดนึงนะคะ เพราะว่าเขามีจำหน่ายในคลินิกกับโรงพยาบาลเท่านั้นนะ เราไม่สามารถซื้อเองได้ถึงแม้ว่าจะมีตังค์แต่ว่าต้องซื้อผ่านคุณหมอนะคะ ก็อันนี้ก็คือขอซื้อกับคุณหมอที่ดูแลอยู่นะคะ ก็ลองหาดูลองลองสอบถามดูนะคะ แต่ว่ายังไงก็ทุกทุกตัวนะคะ วันนี้ก็จะมีทิ้ง contact หรือว่าทิ้งช่องทางการจำหน่ายไว้ให้ด้านล่างใน description อยู่แล้ว จริงๆแล้วนะคะในแต่ละตัวเนี่ยอาจจะมีสารอื่นๆ ในแง่ของความชุ่มชื้นหรืออะไรอย่างเงี้ยตัวสูตรนะ แต่ว่าเอออาจจะไม่ได้พูดถึงนะเพราะแค่ตัวที่แบบลดเม็ดสีก็คือเหนื่อยจะแย่หัวบวมจะแย่แล้วนะวันนี้สาระจุกสาระแน่นมาก อย่าเรียกว่ารีวิวผลิตภัณฑ์เรียกว่ารีวิว lecture เจอร์ดีกว่าวันนี้ แน่นอนเราก็ต้องมาสรุปนะคะก่อนไปกันสักเล็กน้อยทางเลือกของผิวแพ้ง่ายค่ะ ไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีสารกันเสีย นั่นก็คือตัว Alphascience ผิวแห้งผิวธรรมดานะคะ ที่เน้นในเรื่องของความกระจ่างใสสีผิวสม่ำเสมอนะคะ ก็จะให้เป็น Lancome ค่ะ แต่ถ้าเกิดมีผิวมันนะคะ ผิวผสมเป็นแบบแนววัยรุ่นรอยดำจากสิวนะคะ อาจจะดูเป็น Kiehl's หรือ Eucerin ก็ได้นะคะ ทั้งสองตัวนี้เนี่ยเนื้อเบาซึมง่ายค่ะ แต่ถ้าเกิดมีฝ้ากระจุดด่างดำที่ฝังลึกนะคะ หรือว่าเป็นสาววัยสี่สิบ บวกแบบนี้นะคะ ก็จะแนะนำเป็น สาม ตัวนะคะ ตัว Alphascience Neoretin แล้วก็ Mesoestetic นะคะ ซึ่งแต่ละตัวนี้ก็จะมีเงื่อนไขที่แตกต่างกัน ตัว Alphascience เองเนี่ยก็จะเป็นตัวแบบว่าเซรั่มนะคะ ก็มีสกินแคร์อื่นๆที่ต้องใช้ในลำดับถัดไปได้นะ ตัวนี้อาจจะแบบเออไม่ได้ชุ่มชื้นมากนัก แต่ถ้าเกิดเป็น Mesoestetic นะ ตัวนี้ก็คือสามารถใช้เป็นแบบ day cream night cream ได้นะคะ ทาเช้าทาเย็นเลยนะ ตัวนี้ก็จะเป็นเนื้อเจลครีม แต่ถ้าเป็นตัว Neoretin นะคะ ตัวนี้มีเรตินอลนะคะ เราก็ใช้เป็น night cream ตัวปิดได้อย่างเดียวค่ะ เลือก whitening ได้แล้วนะคะ กันแดดก็อย่าลืมทาให้ถูกต้องด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าเราใช้ whitening แต่กันแดดไม่ดี ใช้ไปก็ไม่เห็นผลนะคะ ก่อนจากกันค่ะฝากกดไลค์ คอมเมนต์ และกดแชร์ให้กับ Make It Luxy และ GURUCHECK นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำวิทยานิพนธ์ <laughs> ไม่ใช่นะคะ เพื่อการทำคลิปแบบนี้ต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบาย